อยากจะขอแค่คนที่เข้าใจ รักคนที่ร่างเป็นชายแต่ใจเป็นหญิง สาวประเภทฉัน มันถูกสวรรค์ทอดทิ้ง ไม่มีความหมายจริงๆ โดนเขาชิงชัง เกิดไม่ยอม และพร้อมให้หลอกลวง ค่ำคืนฉันต้องยืนควงกับความผิดหวัง สาวประเภทสอง บินกลับก่อนฟ้าจะสาง เขาด่าทุเรศทุรังทนฟังทั้งน้ำตา ทั้งหัวใจที่มีก็เป็นสตรีนางหนึ่ง แค่ขอกระเทยไปถึงสักครึ่งฟ้า ขอโอกาสฉันทีให้ฉันมีดังปรารถนา ขอใครสักคนช่วยมาพาฉันไป ฉันเป็นกระเทยรักใครไม่เคยนอกใจ ปลอมแค่เพียงกายแต่ว่าหัวใจข้างในไม่ปลอม รักฉันได้ไหมฉันมีแต่ให้ฉันมีแต่ยอม ดอกไม้ตรมตรมรอคนเมตตาเข้ามารักกัน ถึงเป็นกระเทยฉันก็ไม่เคยนอกใจ ปลอมแค่เพียงกายแต่ว่าหัวใจข้างในไม่ปลอม รักฉันได้ไหมฉันมีแต่ให้ฉันมีแต่ยอม ดอกไม้ตรมตรอมรอคนเมตตาเข้ามารักกัน ผู้หญิงปลอมปลอมรอคนเมตตาเข้ามารักกัน